นี่เริ่มเหนื่อยแล้วจ้ะ
ก็แล้วท่านเจ้าคุณจะกลับเมื่อไหร่ล่ะ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่ายห้าโมงทุกวัน
งั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้
ครับ
หลาย
แกไม่ต้องคอยอยู่กับฉันหรอกธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
แล้วแกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าเกิดแกจะคอยอยู่เพราะฉันละก็ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปไหนก็ไปเถอะ
ครับ
<laughs> ดูท่าทางฉันคงไม่ได้การกระมัง แต่ความจริงฉันก็เป็นผู้ดีมาก่อนนะ มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวกว่าเจ้าขุนภักดีเลยล่ะ
ครับ
เอ๊ะดูท่าทางแกคงไม่เชื่อฉันหรอกที่จริงแกก็ไม่ควรเชื่อฉันหรอก ร่างกายฉันก็โทรมเต็มที การแต่งกายของฉันมันก็ปอน แต่ฉันขอสาบานได้เชียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องของเจ้าคุณภักดีเป็นอันขาด
ครับ
ฮ่า
ใครวะ
รับประทานโทษครับ
อะไรวะ
อ้างว่าเป็นตัวกลับของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศ ก็ไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาว่าจะมาคอยพบท่านใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
ก้าวผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่นี่
เออ ดีแล้วว่ะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ครับ
คอยอยู่ใกล้ๆเผื่อข้าจะเรียก แล้วก็ถ้าแม่ละออมา บอกข้าด้วยนะ
ขอรับ
ใต้เท้ากรุณาผมไหว้ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจดูเหมือนจะคลับคล้ายคลับคลา
ก็แน่ละสิครับ ใต้เท้ามีบุญสูงแล้ว จะมาจดจำคนเช่นผมได้อย่างไร
ปิดปิดไปก็ออกจะจำได้นายล้ำใช่ไหม
ขอรับนายรับทิพย์เดชะ
อ๋ออ๋อนั่งก่อนเสียสิ เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือหรือ
ก็ดีหรอกขอรับ พอถูกถูกไถ่ๆไปได้
แกแปลกไปมากดูแก่ไปเลย
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
เมื่อเกิดความขึ้นนะขอรับ สิบห้าปีได้แล้วขอรับ
แหมอย่างนั้นเชียวหรือ
ก็ได้ละสิครับ ตอนนั้นผมยังเป็นทิพย์เดชะ และใต้เท้าก็เป็นหลวงอภิพรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละถูกละ
แล้วผมก็ต้องไปเป็นทูตอีกเสียสิบปียังไงล่ะ
เออสูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณขอรับ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมก็ขึ้นไปอยู่พิษณุโลกขอรับ ไม่กล้าเจอหน้าพวกพ้องดอก
ถูกแล้วถูกแล้วทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
ตอนแรกผมก็ทำเสมียนบัญชี แต่ไม่สำเร็จขอรับ <laughs>
เออเออในชั้นต้นๆเห็นจะลำบากจริงแล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็ไปค้าค้าขายกับแจ็คสองสามคนขอรับ
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกขอรับพอถูถูไถ่ไถ่ไปได้แต่หลังๆไอ้ผีมันโดนใจผมอีก
เอ๊ะอะไรเล่นเรื่องเก่าอีกหรือ
เปล่าหรอกขอรับอย่างเก่าน่ะผมก็ทำไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้รับข้าราชการถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้วเป็นข้อดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ถึงผมมีโอกาสผมก็ไม่ทำหรอกขอรับแก่แล้วมันก็ต้องมีความคิดขึ้นดีสักหน่อยผลที่เสียมันมากกว่าผลที่ได้อีก
คือแล้วก็ทำยังไงล่ะฉันฉันบอกว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ที่จริงนี่ก็ไม่ต้องกล่าวเพราะว่าผิดกฎหมายแกคงไม่มาเล่าให้ฉันฟัง
แหมเจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดเหมือนแต่ก่อนเลยนะขอรับแต่ที่ผมทำน่ะการค้าขาย
ค้าอะไร
ฝิ่นนะขอรับ
เออได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัวแล้วสิขอรับ
อ้าวทำไมอย่างนั้น
ก็โดนจับได้เสียเลยสิครับดีที่ไม่ติดคุกติดตารางเข้าไปด้วย
จริงเพราะดี
หมอความของผมนะดีอ้างว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วยกับจีนกิมจีนเง็กจีนกิมจีนเง็กเอาเงินของผมไปลงทุนค้าขายค้าฝิ่น
อืมก็จริงจริงจริงยังเล่า
ติดตารางอยู่ที่พิษณุโลกขอรับ
อ๋อ
กระหายน้ำพิลึก
อ้ายคำไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาเปล่าหรือครับ
เจ้ากินโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำหนึ่งผมผมว่าไม่มีดอกขอรับ
ไม่มีถึงจะมีฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อนอย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็หาอะไรดื่มได้เชียว
ฉันเชื่อเชื่อทีเดียวเออนี่แน่ฉันขอถามอะไรแกสักหน่อยเถอะวันนี้แกมาหาฉันมีธุระอะไรอย่าเกรงใจกันเลยเสียแรงเป็นเกอกันมาแต่เก่าแต่แก
ที่จริงผมก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณมาพบเจ้าคุณแต่ถ้ามีโอกาสผมขอพบแม่ละออสักครั้งได้ไหมครับ
อ๋อ
เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็สาวยี่สิบเจ็ดแล้ว
เขาว่าหน้าเหมือนแม่ไม่ใช่ด้วยหรือครับ
ก็เหมือน
ผมขอพบสักทีได้ไหม
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ที่แกจะมีโอกาสพบกับแม่ละออ
ไหนว่าถ้าเจ้าคุณไม่อยากให้ผมพบแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ถ้าให้ฉันตอบตามใจจริงก็คงต้องตอบว่าถ้าไม่พบได้จะดีกว่า
ทำไม
แกยังต้องให้ฉันอธิบายอะไรหรือแกควรเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจอะไร
แกต้องให้ฉันอธิบายหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ฉันต้องตอบตามจริงจริงก็คือฉันไม่อยากให้แกคบกับแม่ละออเพราะแม่ละออน่ะเป็นผู้ได้รับความอบรมมันดีสมควรแก่ผู้มีตระกูลควรหรือที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคนเออ
คนขี้คุกขี้ตารางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดให้ระคายมือแกเช่นนี้
ทำไมคนบนโลกนี้มีผมคนเดียวหรอที่ติดคุกแล้วออกมามีหลายคนถมไปที่อยู่ในสมาคมผู้ล่างมากดี
ทางที่จะรับรับพระราชอาญาก็มีหลายทางบางคนก็พันอย่างน้อยบางคนก็พันอย่างนี้ความผิดที่ควรกระทำก็มีหลายชั้น
อ๋อ การฉ้อโกงก็มีหลายชนิดหลายชั้น ไม่งั้นท่านเจ้าคุณจะได้ลอยหน้าเป็นเจ้าพระยาอยู่อย่างนี้หรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงหาว่าแกหมิ่นประมาทเขาแต่ฉันน่ะรู้จักแกมาช้านานแล้วเพราะฉะนั้นน่ะพอจะให้อภัยได้
ขอบพระเดชพระคุณที่เข้าใจผมดี การโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ ส่งการโกงใหญ่ๆคงไม่เป็นไร
แกคงยังเข้าใจผิดอยู่มากการที่คนได้รับพระพระราชอาญาสักคราวหนึ่งแล้วไม่ใช่ใครๆเขาจะพากันตัดรอนไม่ให้มีการมาโผล่หัวได้อีกไม่เช่นนั้นถ้าใครให้สำแดงฤทธิ์ว่าข้าหวาดเกรงต่อพระราชอาญารักความประพฤติผิดที่ชั่วประพฤติผิดในทางที่ดีก็จะต้องมีผู้รู้สึกสงสารสักคราหนึ่ง
แหม เจ้าคุณก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกติดตารางอย่างผม
ฉันขอถามแกสักหน่อยเถอะว่าตั้งแต่แกเป็นโทษมาเนี่ยแกตั้งใจที่จะสำแดงฤทธิ์ให้ปรากฏได้อย่างไรบ้าง
ผมจะพยายามหรือไม่พยายามก็ไม่มีใครปรารถนาอีนาง
อ๋อเพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกอย่างนั้นสิ
เจ้าคุณก็ต้องเข้าใจผมด้วยสิ ว่าผมอ่ะจะต้องดิ้นรนอดตายขนาดไหน ผมหาทางไหนได้ผมก็เอาทางนั้นนั่นแหละ
เออแกอยากจะพบกับแม่ละออทำไม
ก็ผมอ่ะไม่ได้พบหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุสองปีเศษแล้ว ผมอยากจะรู้ว่าแม่ละออเป็นเยี่ยงไรบ้าง
อ๋อนั่นรูปแม่ละออเพิ่งฉายเมื่อเร็วๆนี้เองดูรูปก็เหมือนดูจริงดูตัวจริงเหมือนกัน
เขาว่าเหมือนแม่เขาจริงขอรับ เราได้ข่าวว่าเขาจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตใช่หรือไม่
อย่างนั้น
แล้วจะแต่งเมื่อไหร่
เห็นยังไม่แน่ เห็นเหมือนจะเร็วๆนี้
ถ้ากำหนดแน่เมื่อไหร่บอกกับผมด้วยนะขอรับ
จำเป็นหรือ
ก็ผมก็ต้องมาช่วยงานสิขอรับ
อะไรแกจะมาด้วยหรือติดตองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ความจริงผมเห็นควรว่าผมจะมารองนางด้วย
นี่แกเอาอะไรมานึก
อ้าว ก็แม่ละออนั่นลูกผมแท้ๆไม่ใช่หรือ
อ๋อแกเพิ่งรู้สึกตัวแหละหรือว่าแม่ละออเป็นลูกแกที่จริงฉันก็เกือบจะลืมไปเสียแล้วว่าแกน่ะเป็นพ่อแม่ละออ
ผมมีความผิดจริงที่ได้ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน แล้วลูกเขารู้บ้างหรือไม่ว่าผมเป็นพ่อแท้ๆ
เขารู้แค่ว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงเขาฉันบอกเขาไปตั้งแต่เล็กๆว่าพ่อเขาเสียไปแล้วเขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
แล้วแม่เขาไม่บอกอะไรเขาบ้างหรือ
ไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรต้องถามเลยแกรู้ดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่แกได้แม่นวลมาน่ะแกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่มากพอใจเลยสักขณะจิตเดียว
จริงสิ เจ้าคุณคงคิดว่าเจ้าคุณได้กับแม่นวลคงจะดีเสียกว่ากระมัง
ก็หรือไม่มันเป็นเช่นนั้นล่ะแม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียวเมื่อหล่อนจะตายหล่อนก็รู้สึกจึงได้มอบแม่ละออให้เป็นลูกฉันให้ฉันดูแลแม่ละออเหมือนลูกในไส้ฉันตั้งใจที่จะทนุถนอมเขาเหมือนลูกในอกฉันก็จะทำหน้าที่พ่อโดยความเต็มใจจริงๆแม่ละออเองก็คงเป็นพยานให้ฉันได้ว่าฉันไม่ได้ผิดวาจาที่ให้ไว้แก่แม่นวลเลย
จริงผมมีความผิดที่ได้กระทำลงไปที่ได้ทิ้งแม่ละออลงไปแต่ผมคิดว่าผมควรประพฤติให้สมควรอันดี
แกคิดจะทำอะไร
ก็ผมถึงเวลาสมควรแล้วผมคิดว่าผมควรจะดูแลใกล้ชิดกับแม่ละออเสียหน่อยช่วยธุรกิจเรื่องการเจือจานอะไรต่างๆ
ฉันบอกแล้วว่าแม่ละออมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมทราบแล้วถ้าเกิดอยู่กับท่านเจ้าคุณผมก็วางใจได้แต่ที่จะออกไปมีเหย้ามีเรือนผมก็ต้องอยู่กับรังแกเขาเสียหน่อย
เอ๊ะนี่แกจะเป็นบ้าเสร็จแล้วก็มัง
ทำไม
แกคิดจะไปอยู่กับลูกสาวแกอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมก็ผู้ที่จะเป็นลูกเขยอ่ะก็เขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือเขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เชียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าคุณนายคุณอะไรเขาเขาจะได้เลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อแม่ละออผมก็ต้องมีบุญคุณพอแล้ว
เอ๊ะนี่แกจะขยายความขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ก็อย่างนั้นสิ
พุทโธ แกนี่ไม่มีความเมตตาแก่ลูกแกบ้างเลยหรือถึงได้คิดร้ายแก่เขาอย่างนี้
คิดร้ายเยี่ยงไร
ถ้านายทองคำรู้เขาจะยอมแต่งงานกับลูกสาวคนเช่นแกได้อย่างนั้นหรือ
แหมถ้าเขารักแม่ละออจริงเขารู้ว่าเป็นผมผมเป็นคนเลวมากกว่านี้เขาก็ต้องรักให้ได้
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจแต่คนอื่นก็ต้องรังเกียจ ใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยไปมาข้างไหนเขาจะแลพูดกันซุบซิบนินทากันถ้าคนเขาเลี่ยงได้เขาก็คงเลี่ยงแกจะทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าอย่างนั้นหรือ
เจ้าคุณผมต้องเรียนตามตรงไอ้ผมน่ะมันหมดหนทางที่จะหากินแล้ว
อ๋อนี่น่ะแกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่สิขอรับไม่มีเงินก็เท่ากับอดตายเท่านั้น
ก็จะให้พูดกันตรงๆเสียก็เท่านั้นเอาเถอะจะเอาเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้สักสิบชั่งพอไหม
ไม่รับประทานอ่ะ
ยี่สิบชั่ง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบชั่ง
โหเจ้าคุณไอ้เรื่องค้าฝิ่นอ่ะผมก็ชิบหายไปร้อยก็ช่างแล้ว
เอาร้อยชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหมดตัวหรอก
ช่างฉันเถอะแกเอาเงินร้อยชั่งไปแล้วก็ไปเสียให้พ้นเถอะ
แหมผมไม่ได้โง่นะท่านเจ้าคุณเงินร้อยช่างใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วซึ่งไปอยู่กับเขาเงินก็เสียไม่มาก
ช่างฉันเถอะฉันไม่เสียดายเงินหรอกฉันเสียดายชื่อและเสียงของแม่ละออมากกว่า
นี่ท่านเจ้าคุณจะให้ผมขายลูกของผมอย่างนั้นเหรอ
ก็ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ตามใจ แต่ที่จริงฉันตั้งใจที่จะซื้อความสุขของแม่ละออมากกว่า
ท่านเจ้าคุณจะพาพ่อกับลูกไปอย่างนี้ท่านเจ้าคุณเห็นสมควรแล้วเหรอ
ฉันเห็นสมควรที่จะประสงค์ที่จะทำแม่ละออดีเกินกว่าที่จะเป็นลูกของแกว่ายังไงจะเอาเงินเท่าไหร่ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณผมต้องการพบลูกของผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่ว่ามา
ผมไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็ไปให้พ้นบ้านฉันเสียไป
ผมไม่ไป
นี่น่ะแกอย่ามาอวดดีกับฉันหน่อยเลยไป
ผมไม่ไปจะทำไม
อย่าให้ฉันต้องเกิดความเพลินขึ้นหน่อยเลยประเดี๋ยวฉันจะเหนียวใจไม่อยู่
ทำไมคุณจะทำไมอ่ะ
ฉันจะไม่ทำอะไรแกแต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
แหมทำไมเจ้าคุณจะทำอะไรเจ้าคุณโตเป็นควายแล้วนะยังจะเล่นเป็นเด็กไปได้
จริงฉันแก่แล้วแต่ขอให้แกเข้าใจไว้ว่าแกสู้ฉันไม่ได้กำลังของฉันก็มีพอตัวกำลังของแกมันอ่อนแล้วลิ้นเหล้ามันเข้าไปทำลายกำลังของแกเสียหมดแล้ว
ถ้าเจ้าคุณอ่ะยังปากเบาไม่ลงกล่อมให้หนุ่มๆเลยนะ
ยังไงจะเอาเงินหรือจะเอาแส้มา
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็
ถ้าเจ้าคุณพูดจนผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ในเมื่อพูดกันดีๆไม่ได้ก็คงต้องพูดกันอย่างสัตว์เดรัจฉานเอาเถอะจะเป็นไรก็เป็นไปต้องเล่นงานไปเสียแรงทั้งตัว อ้าอ้าเจ้าคนเจ้าคนเจ้าคน
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
เพราะดีจริงตกกระโหลกแล้วสิ
แหมคุณพ่ออะไรกันวันนี้กลับบ้านวันจริงดิฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
วันนี้พ่อเลิกงานเร็วหน่อยก็รีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันน่ะเป็นเกลือเก่าของท่านเจ้าคุณเขานับถือฉันเหมือนน้อง
อ๋อ งั้นดิฉันคงต้องนับถือคุณเป็นเหมือนคุณอาของดิฉันเหมือนกัน ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลยล่ะคะ
ก็ฉันน่ะไปขึ้นหัวเมืองมาน่ะแต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้วนะ
เมื่อไหร่คะทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันเป็นคนจำคนแน่นะ
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้ฉันเคยเห็นหล่อนล่าสุดตั้งแต่หล่อนอายุสองปีเศษเพียงเท่านั้น
แหมถ้าอย่างนั้นคุณอาคงรู้จักแม่ของดิฉันแล้วสิคะ
รู้จักดีเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันยิ่งดีใจที่ได้พบคุณอานะคะ ก็คุณพ่อของดิฉันล่ะคะที่ตายไปแล้วรู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักใครเลย เคยเห็นแต่ในรูปในห้องของคุณแม่ รูปร่างสูงใหญ่อกกว้าง หน้าตาดูเป็นคนใจดี จิตใจกว้างขวาง ดิฉันชื่นชอบหน้าจริงๆ ถ้ามีใครมาบอกว่าท่านเป็นคนไม่ดี ดิฉันจะไม่ยอมเชื่ออย่างเด็ดขาด ก็ท่านเป็นคนดีจริงๆ แต่ที่ฉันเคยเดาไว้ในใจ จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้ามีคนบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนเป็นคนไม่ดีเลวทรามหล่อนจะไม่เชื่อเชียวหรือ
ดิฉันจะไปเชื่อได้อย่างไร ดูในรูปก็รู้ว่าเป็นคนดี แล้วนี่คุณพ่อได้บอกคุณอาหรือยังคะ เรื่องที่ดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้วล่ะฉันยินดีด้วยนะ
คุณอาจะอยู่รอรดน้ำดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
เออฉันฉันเออต้องกลับไปขึ้นหัวเมืองน่ะ
โธ่จะอยู่รอรดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ฉันขอตรีตรองดูก่อนฉันยินดีด้วยนะขอให้เธอมีความสุข
ดิฉันขอรับพรเอาไว้ล่วงหน้า คุณพ่อคะ ช่วยชักชวนให้คุณอามารดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะได้ขึ้นเรือสักที คุณพ่อกับคุณอาคงอยากอยู่คุยกันแบบลูกผู้ชาย เช่นนั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
เจ้าคุณ เด็กคนนี้มันดีจริงเกินกว่าที่จะเป็นลูกของผม ผมเพิ่งรู้สึกได้เดี๋ยวนี้เอง
พ่อล้ำ
เจ้าคุณ เด็กคนนี้ดีเกินกว่าที่จะมีพ่อเลวทรามเหมือนผม ผมขอฝากแหวนวงนี้ ให้กับแม่ละออในวันแต่งงาน นี่เป็นแหวนที่แม่นวลให้มาเป็นสิ่งเดียวที่ผมได้เก็บเอาไว้ ขอฝากด้วยนะเจ้าค่ะ
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะทำตามที่แกประสงค์ อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่างได้หรือไม่
อะไรว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ถ้าเกิดแม่ละออรู้ว่ามีพ่อเลวทราม ผมคงรู้สึกต่อผิดต่อแม่ละออมาก
เอาเถอะ ฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ผมลาเจ้าคุณที ผมเห็นจะต้องกลับพิษณุโลกแล้ว
เอาเงินไปใช้บ้างสิ เอานี่แหละ มีสักสามสี่ร้อยช่างอยู่ได้
เจ้าคุณผมผม
อ้ายไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเทียว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณของใต้เท้าไปจนวันตายเชียว
อย่าพูดให้มากนักเลย เอาเงิน เอาเงินใส่กระเป๋าไว้เถอะ แล้วก็คิดหาทางทำมาหากินต่อไป
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำงานในทางที่ดี ถ้าเกิดขึ้นโยกแย่ไปทางอื่น ผมขอให้ผมอยากแล้วอาญาจากเลย
เออเออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ นึกถึงแม่ละออบ้างล่ะ
ผมจะจำหน้าหล่อนไปจนวันตาย หล่อนเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อได้
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะ ฉันก็คงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที